อ่าต่อกันเลยครับ หลังจากส่งเจ้า อาร์ วัน เสร็จนะครับ แผนที่บอกว่าอีก สามสิบ กิโลนะครับจะถึงพระธาตุพนม ผมก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันเลยครับ
แต่ว่าวันนี้จุดหมายเราคือพระธาตุพนมนะฮะ ไปทางไหนต่อวะ พี่ครับพระธาตุพนมไปไปทางไหนอะ
อะไรนะคะ
พระธาตุพนมอะครับ
พระธาตุเหรอคะ อ่าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงไปแล้วจะมีเลี้ยวซ้าย
อ๋อโอเคครับไม่ใช่แยกนี้เนาะ
ไม่ค่ะแยก
โอเคขอบคุณครับ เอาจริงก็รู้แหละหาเรื่องคุยกับสาวไปงั้นแหละ <laughs> ไปฮะไปฮะเมื่อกี้ เมื่อกี้สาวเราพระธาตุพนมเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะจ๊ะ เนี่ยเชื่อผู้หญิงหมดอะผู้หญิงบอกมาอะไรเชื่อหมดอะให้ไปไหนก็ไปนะครับอย่าไปสงสัยเยอะ นี่ไงทุกคนถึงแล้วเดี๋ยวเอาชิวลงให้ได้เห็นชัดๆ วัดเจ้าฮู้ โอ้โห มีตลกตลาดด้วย คือแบบยิ่งใหญ่เลยเนี่ยทุกคน ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย อืม โอ้เราต้องจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปนี่ทางเข้า นี่ทางเข้าพระธาตุนะโน่นโน่นโน่นพระธาตุเห็นแล้วโอเคฮะเรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ หน้าทางเข้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะฮะมากับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับ สภาพก็ดูฮะสมรภูมิฮะ ไม่รู้ว่า กี่ศพฮะบนนี้ เต็มไปหมดเลยดู เริ่มติดใจ รถทัวริง ชิวหน้าสูงละเพราะว่า ช่วยกันแมลงได้ดีมากนะครับ อ่ะไปไปดูข้างในกันเลยฮะแดดกำลังร้อนๆดี น่าจะกำลังถ่ายภาพถ่ายวิดีโอสวย เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะไม่เคยมาเลย อ๋อบรรยากาศด้านในฮะทุกคน เดี๋ยวผมพาเดินดูก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปไหว้นั่น แดดร้อนมากตอนนี้ เวลาห้าโมงเย็น แดดกำลังร้อนเลย โอ้พอเข้ามาข้างในสวยครับทุกคน ตอนมองเข้ามาจากข้างนอกจะเห็นแค่ตัวพระธาตุนะครับ แต่ว่า เข้ามาด้านในแล้วก็ยังมีแบบ อะไรอื่นๆเนาะให้เราได้ดูอีก สวยๆทั้งนั้นเลย อ่ามีถ่ายภาพอยู่ครับ พาไปเดินดูบรรยากาศวัด แล้วกันเนาะคลิปนี้ ตอนแรกไว้ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ แต่ไปมาเออ ในวัดเขามีอะไรให้ ดูอีกเยอะแยะเลย ก็เลย พาเข้ามาเก็บบรรยากาศกันแล้วกันระหว่างแบต ยังพอเหลือแล้วก็เมมก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ โอ้สวยมาก ดูพระธาตุดิทุกคน สวยมากๆ ขอถ่ายรูปหน่อย สวยมากสวยมาก รอบนอกก็จะมีพระ นะครับ ตั้งอยู่เต็มไปหมดเลย มีประตูทิศเหนือ อืมต้องถอดรองเท้าด้วยนะฮะเข้าไป พาดูบรรยากาศนะทุกคนนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวเรื่อง เรื่องวัดเรื่องพระเรื่องศาสนาเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันก็ พามาดูบรรยากาศแทนแล้วกันนะ เพราะว่า สวยมากๆด้านในครับข้างในคือสวยมากๆ พระพุทธรูปเรียงกันเต็มไปหมดเลย รอบรอบพระธาตุเลยฮะ รอบพระธาตุเลย อยากเข้าไปดูข้างในพระธาตุไหมทุกคนไป เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู สวยจริงๆพระธาตุ มุมนี้เนี่ยดูดิ แดดกระทบมุมนี้ยิ่งสวย ขอถ่ายรูปหน่อยสิ ถ่ายรูปยังไม่สวยเหมือนมอง จอภาพในโกโปรเลย อ๋อนี่ก็คือด้านในพระธาตุเฉยๆฮะ ไม่มีอะไร เพราะส่วนมากพระพุทธรูปก็จะอยู่ด้านนอกนะครับส่วนด้านในเนี่ยก็สำหรับคนที่เข้าไปสักการะเนาะเข้าไปกราบไหว้ตัวพระธาตุนะครับ
สักประมาณยี่สิบนาทีนะคุณโยมประมาณห้าโมงครึ่งก็จะมี
ถ้าผมใช้คำอะไรผิดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไม่มีเจตนาอะไรไม่ดีนะครับเพราะว่า <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาใช้คำว่ายังไงกัน
เป็นการบูชาคุณของพระรัตนตรัยใครที่ต้องการ
โอ้พระพุทธรูปรอบเลยฮะ
ร่วม
เยอะมากๆเยอะมาก
ในโครงการของ ทางวัดพระธาตุพนม
ๆนี่ผมเดินรอบเลยนะเดินรอบพระธาตุเลยอันนี้เป็นประตูทิศใต้
คุณโยมอยากร่วมบุญกุศลด้วยก็มารับ
ครับ
เอ่อ อะไร
พาเดินรอบเลยทุกคน
เอกสาร เอามามามาอันนี้มาเอาเลย เอกสาร ไม่ได้เสียอยู่แต่ว่าไม่ให้ตรวจแล้วเอามาคืนเออเพราะว่าเดี๋ยวใช้ตรวจสอบ เอาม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 าเอา แล้วก็จดด้วยนะคุณโยมเท่าเท่าที่
หน้าคนบาปครับ
อ่านได้
หน้าคนบาปเข้าวัด
สถานที่นั่งก็แถวๆนี้แหละคุณโยมนะเดี๋ยวสักประมาณสัก ห้าโมงครึ่งเนี่ยแดดมันก็จะหายไปแล้ว
อันนี้เป็นทางเข้าหลักด้านหน้าที่เราเดินมาจากอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้นะครับ
โอตามึงบอกมึงอยากกินใส่กรอกบอกกันนี่บอล
แดดกำลังลงเลยทุกคน
หายหาย
อาทิตย์กำลังตกพอดี อ่ะทุกคนสถานีต่อไปฮะเดี๋ยวผมจะพาไป ดูแม่น้ำโขงกันนะครับไหนๆก็มาริมโขงแล้วเนาะ ไปฮะไหนๆก็มาริมโขงแล้วไปดู แม่น้ำโขงกันหน่อยดีกว่า เขาบอกว่าออกจากพระธาตุไปห้าร้อยเมตรก็ถึงละ อ่านี่ไง ถึงแล้วถึงแล้วไปหาเออนี่ไงที่ถ่ายรูปถ่ายรูปที่ถ่ายรูป มีที่ถ่ายรูปแบบ เห็นแม่น้ำไหมไป หาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า นี่ฮะวิวแม่น้ำโขงทุกคนเฮ้ยเอาเรื่อง ไปดูท่าแล้วเขาน่าจะไม่ให้เราเอารถ ขึ้นฟุตบาทไปถ่ายได้เนาะเดี๋ยวโดนเขาด่า หามุมสวยๆกัน อ่านี่ไงได้แล้วได้แล้ว ขึ้นไปไม่ได้ก็ถ่ายนี่แหละ ชึบกินลมชมวิวแอดธาตุพนม โอเค จะได้ชื่อว่ามาถึงแล้วฮะ แม่โขง Walking Street นะครับ อ๋อถ้าเป็นวันหยุดเขาน่าจะมีแบบของมาขายแล้วมั้ง นะครับไม่มีศาลามีอะไรอยู่นี่ นี่มี ห้องพักโรงแรมเพียบเลยฮะริมโขงนี่ เฮ้ยทุกคน โอ้โห แม่น้ำโขงนะฮะ ไปว่ายไปกลับสักรอบไหมเรา น่าจะอืดอยู่แถวนี้แหละไม่น่าจะไปถึงไหนหรอก โอ้กว้างมากไกลมากฮะ เพิ่งเคยมาครั้งแรก ว้าว สดชื่นดีนะมาต่างจังหวัดอย่างนี้ ตอนแรกก็ขี้เกียจมานะว่าจะนั่งเครื่องบินมา เพราะความเสียดายค่าตั๋วเนี่ยแหละเลยทำให้เราได้มาขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวถึงแม่น้ำโขงนะครับวันนี้ ตื่นเนี่ยตีห้าเอ้ยตื่นแต่ตีสี่ตีตีสี่ครึ่งนะครับเราออกจากบ้านมาตอนตีห้าเนาะ ขณะนี้ก็เวลา ห้าโมงครึ่งพอดีนะครับ พอดีอะไรของ <laughs> ห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะโอเค นี่ครับ มาถึงแล้ว สนนทั้งหมดนะฮะก็ประมาณเจ็ดร้อยโลครับ จาก จากบ้านผมนะฮะมาจุดชมวิวตรงนี้นะครับแม่น้ำโขง ก็ประมาณ เจ็ดร้อยกิโลนะครับคุ้มค่ามาก กับเจ้าฟอร์ซ่านะครับ คิด ถูกจริงๆที่ซื้อมาแล้วก็คิดถูกจริงๆที่ยังไม่ทันได้แต่งก็เอามาทริปนี้ก่อนนะครับเพราะว่า นั่งสบายมากนะครับ นั่งสบายเปิดชิลสูงกันลมได้ดีข้อเสียคือลมก็จะมาตีเข้าหูเข้าหัวเราแทนนะครับพอฟังเพลงฟังอะไรก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเสียงลมดังมากนะครับแต่แลกกับการที่ลมไม่ปะทะตัวตรงๆนะครับถือว่าช่วยให้เราไม่เมื่อยได้เยอะเลยนะครับขับสบายขึ้นเยอะเลยนะฮะ บวกกับช่วยกันพวกเศษ หินเศษกรวดเศษแมลงนะครับบินมาชนเราทั้งหลายทั้งปวงด้านหน้านี่รับไปทั้งหมดนะครับในชุดด้านหน้าแล้วชิวด้านหน้านี้ดูความเละฮะ นะครับ เละเลยฮะ เละเทะเลยดู ไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพนะครับ ยางเดิมถือว่าเอาอยู่ไหมใช้ได้ครับ ผมว่าวันนี้เราไม่เจอฝนเนาะแล้วก็เข้าโค้งไม่ได้ลึกมากนะครับแต่ก็ไม่มีอาการสะบัดอะไรให้เห็นในสถานการณ์ที่เออยางที่เจอกับสภาพถนนที่เป็นแบบเนี้ย ดินก่อสร้างนะครับกรวดทราย ก็ถือว่าไม่ได้ลื่นจนน่ากลัวนะครับทำได้ดีไฟหน้าสว่างดีมากนะครับ daylight สวยมากไฟเลี้ยวชัดเจนมากๆไฟเลี้ยวเดิมของ Forza นี่คือชัดเจนมากๆกระจกมองข้างโคตรชัดนะฮะ กระจกมองข้างคือแบบเห็นเห็นรถทุกเลนอะตั้งแต่ข้างหลังเราไปจนถึงแบบสุดตาสุดขอบถนนอะมองเห็นทั้งหมดนะครับ เนี่ยเลยกลายเป็นว่าไม่อยากแต่งแล้วอะของเดิมมันใช้ดีมากนะครับบอกคนนั่งไม่เมื่อยตูดเลยนะครับไม่เมื่อยตูดเลยแล้วก็ไม่ปวดหลังด้วยนะครับ แต่สิ่งที่มันจะทำให้เราปวดหลังคือระบบโช้คฮะโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยค่อนข้างย้วยกระแทกหนักหน่วงมาก ก็ยังคงคุณภาพความห่วยเช่นเดิมนะฮะแต่ต้องต้องบอกอีกมุมหนึ่งของเขานะว่าโช้คเดิมเนี่ยถ้าเป็นถนนแบบเรียบๆแบบนี้ทุกคนลาดยางเรียบๆแบบเนี้ยเฮ้ยมันเอาอยู่นะ จริงๆฉะนั้นเนี่ยการทดสอบนะ Honda นะ พอเราทดสอบอะครับพยายามเอารถไปทดสอบในเมืองในกรุงเทพหรือ การใช้ชีวิต ประจำวันปกติในเมืองกรุงเทพบ้างนะครับเพราะว่าถ้าคุณเอามาเนี่ยเอามาออกทริปมาลองโดยการออกทริปไปเขาใหญ่ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ถนนดีๆแบบเนี้ย นะครับ แม่งไม่มีอาการหรอก โช้คเดิมนี่คือเอาอยู่อะไม่รู้สึกเลยเลย แต่พอเจอหลุมเจอเนินแบบว่าเนี่ยฝาท่ออะไรพวกเนี้ยที่แม่งแบบว่า แค่ขูขานิดหน่อยอะหรือว่าไม่เรียบไม่เท่ากันนิดหน่อยเองแค่แค่นิดหน่อยนะโช้คนี่คือแบบกระแทกกระแทกหนักมากทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับฉะนั้นใคร ใครจะซื้อฟอร์ซ่าโฉมนี้นะเอาจริงคือเดิมๆมาใช้ดีมากๆใช้ดีมากๆเลยเนี่ยผมแทบไม่อยากแต่งเลยในคันนี้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำแน่ๆคือโช้คหน้าโช้คหลังต้องทำนะครับโช้คหน้าโช้คหลังต้องทำยางเปลี่ยนได้ก็ดีฮะมีงบเปลี่ยนเพิ่มเติมไปก็ดีเดี๋ยวรอดูดูรีวิวกันต่อไปว่า เดี๋ยวคันนี้จะแต่งไปสไตล์ไหนยังไงบ้างนะครับแต่แน่ๆช่วงล่างต้องมาก่อนเลย นะครับเพราะว่าช่วงล่างห่วยมากนอกนั้นคือดีมากๆฟอร์ซ่า ของ ที่เก็บของใต้เบาะใหญ่มากใส่หมวกน็อกเต็มใบได้เลยนะครับใส่ชุดกันฝนได้ใส่เสื้อคลุมได้ ยังใส่น้ำใส่ของอีกได้นิดหน่อยนะครับ เต็มไปหมดสะดวกมากนะครับ ฉะนั้นฝนตกมาผมไม่กลัวเลยชุดกันฝนผมมีเก็บใต้เบาะได้นะฮะเครื่องมือฉุกเฉินมี เก็บน้ำนะครับ อะไรได้สัมภาระได้นิดหน่อยนะครับหรือใครมีกระเป๋าวางตรงนี้เพิ่มอีกได้อีกนะครับด้านหน้า เปลี่ยนแค่โช้คหน้าโช้คหลังทุกคนจบเลยฟอร์ซ่าโฉมนี้นะฮะเครื่องแรงเครื่องแรงนะครับแรงแบบไม่กระโชกโฮกฮากแรงแบบไม่กระชากแรงแบบ smooth นะครับค่อยๆมามาเรื่อยๆแต่มาแล้วดีมากเดินได้ลึกความเร็วสูงแบบไม่รู้ตัวนะครับต้องบอกแบบนี้ ไม่ต้องเค้นมากนะครับบิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวความเร็วมันมาเอง อาจจะไม่ได้กระโชกโฮกฮากเร้าใจวัยรุ่นเท่าไหร่นะครับรถเดิมๆนะสำหรับรถเดิมๆแต่สำหรับการใช้งานถือว่าเหลือเฟือเพียงพอแล้วก็ กำลังดีมากกำลังดีมากๆยืนพื้น หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า มาตั้งแต่กรุงเทพหวดมาหกร้อยกว่าโลเกือบเจ็ดร้อยโลนะครับไม่มีเครื่องสะดุดไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ พอรถผมเพิ่งออกมาได้วิ่งได้ร้อยโลเนาะแล้วก็มาออกคลิปเลยนะครับคลิปนี้ อ่ะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการออกทริปประมาณเจ็ดร้อยกิโลนะครับกรุงเทพนครพนมความรู้สึกก็จะประมาณนี้จากผู้ใช้จริงเสียเงินจริงซื้อจริงไม่ใช่สปอนเซอร์รีวิวนะจ๊ะฉะนั้นชอบก็ชอบตรงไหนบ่นก็บ่นตรงไหนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับแต่สำหรับคันนี้ฟอร์ซ่าเยี่ยมทุกอย่างอย่างที่บอกนะครับมีแค่เรื่องช่วงล่างแหละต้องไปทำเพิ่มแค่นั้นเองนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดชมกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับกับวิวสวยๆแม่น้ำโขงในเวลาเกือบๆหกโมงเย็นแบบนี้ ไว้เจอกันที่กรุงเทพนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่ะสำหรับคลิปต่อไปห้ามพลาดเด็ดขาดครับ วินาทีชีวิตน้ำมันหมดกลางป่าครับ เวลามืดแบบนี้ ผมมาจากทางมืดที่ทุกคนเห็นเลยฮะ จะรอดยังไงหรือไม่มีคนช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างจากเหตุการณ์จริง ไม่มีการเตรียมนะครับ ฝากติดตามต่อคลิปหน้าครับผม